สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ครูจะสอนในเรื่องของการเปลี่ยนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม เมื่อตัวส่วนเป็นเลขสิบเลขร้อยเลขพันตัวส่วนคืออะไรอ่าถ้ายังจำได้นะตัวส่วนคือเลขที่อยู่ด้านล่างนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ด้านล่างเป็นเลขสิบเลขร้อยเลขพันอ่าตัวนี้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นอ่าเป็นพันแบบนี้ซึ่งสามารถใช้เทคนิคที่ครูจะสอนได้ในครั้งนี้นะครับ เหมือนที่ครูเคยบอกนะครับเราเรียนกับครูคนไหนครูแต่ละคนก็อาจจะมีเทคนิคหรือแนวการคิดที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีก็ไม่ผิดนะครับซึ่งคำตอบออกมาก็จะได้ลักษณะแบบเดียวกัน เดี๋ยวเราก็ลองเรียนเกี่ยวกับวิธีของครูก่อนนะว่าเราจะทำได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ซึ่งครูการันตีได้ว่าถ้าทำวิธีนี้เรา ไม่สามารถที่จะผิดได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงสำหรับวิธีของครูนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ข้างล่างเป็นเลขสิบเลขร้อยเลขพันแบบนี้นะเห็นไหมเลขสิบเลขร้อยเลขพันทุกตัวเลยนะครับ เราสามารถใช้วิธีของครูได้เลยคือ อ่าเช่นในข้อแรกนะครับสี่ส่วนสิบ สี่ส่วนสิบทำไงวิธีการของครูเราจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมสิ่งแรกที่เราต้องทำคือใส่จุดไว้ก่อน ง่ายๆเลยหลายคนน่าจะไม่งงนะ วิธีการคือใส่จุดไว้ก่อนแล้วเรามาดูว่าเลขด้านล่างเห็นไหมเลขด้านล่างของเรามีเลขศูนย์กี่ตัว ตัวนี้มันมีเลขศูนย์หนึ่งตัวเมื่อใส่จุดเสร็จถ้าศูนย์หนึ่งตัวหนึ่งขีดแค่นี้ เอาลองดูไหมตัวนี้ ยี่สิบแปดส่วนร้อยทำไงขั้นแรกที่ครูบอกนะครับคือใส่จุดไว้ก่อน แล้วมาดูเลขข้างล่าง อันนี้มีเลขศูนย์กี่ตัวหนึ่ง สองมีสองตัวก็ สองขีดแค่นี้ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่ผิดครับ อ้าวเดี๋ยวเราลองหาคำตอบนะคราวนี้ อ้าวตัวนี้ใส่จุดไว้ก่อนมีเลขศูนย์หนึ่งตัวหนึ่งขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขที่จะนำมาตอบนะครับคราวนี้พอใส่ตัวนี้เสร็จถ้าข้างล่างไม่ต้องดูนะเราจะดูข้างบนเลยคือเลขสี่เราจะเริ่มใส่เลขด้านบนนะครับจากข้างหลังไปหาข้างหน้าเช่นเลขสี่แล้วก็ใส่ตรงที่เราขีดไว้ก่อนนะครับ ข้างบนมีเลขสี่ตัวเดียวก็ใส่สี่ตัวเดียวเสร็จเรียบร้อยแต่ข้างหน้าจุดมันต้องมีตัวเลขด้วยนะครับ ถ้ามันเลขหมดแล้วเราใส่ศูนย์เข้าไปเลยดังนั้นสี่ส่วนสิบคำตอบคือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง เอาแล้วยี่สิบแปดตัวนี้เราทำไงยี่สิบแปดส่วนร้อยมีเลขศูนย์สองตัวสองขีดแล้วเริ่มใส่เลขข้างบนนะครับข้างล่างไม่ดูเริ่มจากด้านหลังสุดคือเลขแปด แปดอยู่หลังสุดก็ใส่ตรงขีดข้างหลังสุดของเราคือเลขแปดถัดไปอีกเห็นเลขอะไรเห็นเลขสองก็ใส่เลขสองเอาเลขหมดค่ะครูหน้าจุดก็ต้องมีเลขที่ครูเคยบอกนะครับถ้าเลขหมดใส่ศูนย์เข้าไป แค่นี้จบเรียบร้อยครับข้ออื่นๆเหมือนกันทุกอย่างนะครับ อันนี้ใส่จุดไว้ก่อนมีเลขศูนย์หนึ่งตัวหนึ่งขีดที่ครูเคยบอกเอาเริ่มใส่ข้างเลขคราวนี้หลังสุดคือเลขห้า ถัดไปอีกเอาไม่มีขีดนะครับเราก็ใส่หน้าจุดไปเลยคือเลขหนึ่ง ดังนั้นก็ตอบ หนึ่งจุดห้า นั่นเองเอาตัวนี้หนึ่งร้อย ไม่ทำวิธีครูได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ครูก็เจอข้อที่ผิดพลาดเยอะนะครับ หลายคนที่อาจจะทำต่างจากที่ครูบอก แรกๆเลยผิดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวลองฝึกทำวิธีนี้ดูถ้าเราคล่องค่อยไปทำวิธีอื่นก็ได้นะ อ่ะตัวนี้มีเลขศูนย์สองตัวก็สองขีดแล้วเริ่มใส่เลขข้างบนคราวนี้เลขหนึ่ง หนึ่งหลังสุดเลยนะเสร็จเรียบร้อยมันมีเลขตัวเดียวเอาแล้วขีดตัวนี้ล่ะมันไม่มีเลขเหมือนที่ครูเคยบอกใส่ ศูนย์หน้าจุดก็ต้องมีเลขด้วยดังนั้นถ้าไม่มีก็เติมศูนย์เข้าไป จบเรียบร้อยครับแค่นี้ อันนี้มีสามตัวสามตัวก็สามขีดหนึ่ง สอง สามเลขหลังสุดคือเลขเจ็ดถัดไปอีกคือเลขหนึ่งถัดไปอีกคือเลขเก้าเอาเลขหมดแล้วหน้าจุดก็ต้องเป็นเลขศูนย์นั่นเอง เอาข้อนี้เอาให้เวลาสามวิในการคิด หนึ่ง สอง สาม ถ้าทำตามครูมันไม่น่าจะยากเนาะอ่ะต่อไปสองขีดเสร็จเริ่มจากข้างหลังสุดคือเลขเจ็ดข้างหน้าคือเลขสองและถัดไปไม่มีเลขก็คือเลขศูนย์นั่นเอง เอาข้อนี้คราวนี้ลักษณะจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่นะครับวิธีการทำของครูถ้าจะเปลี่ยนถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเลขสิบเลขร้อยเลขพันนะถึงจะใช้กรณีนี้ได้นะครับ ถ้าเจอลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับทศนิยมนะครับให้เราปิดตัวตรงกลางไว้ปุ๊บแน่ก็จะเหมือนเดิมใช่ไหม ถ้าเหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนเดิมเลยคือใส่จุด มันมีศูนย์หนึ่งตัวก็หนึ่งขีด แล้วเราก็เริ่มเลยคราวนี้เอาข้างบนมาใส่คือเลขสอง เอาเลขหมดแล้วใส่ศูนย์ไหมอย่าพึ่งนะตัวนี้มันอยู่ตรงกลางนะ เลขที่อยู่ตรงกลางมันจะใส่ตรงหน้าจุดทั้งหมดเช่นตัวนี้อยู่ตรงกลางคือเลขหนึ่งก็ต้องใส่หน้าจุด นะคือเลขหนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ เอาตัวนี้ล่ะทำไงครูใส่จุดไว้ก่อนเลขศูนย์สองตัวสองขีด อ่าคราวนี้ เราจะเอาเลขข้างบนไปใส่นะคราวนี้ เลขที่อยู่ด้านบนคือเลขหกใส่เสร็จเรียบร้อยเอาเลขหมดแล้วค่ะครูก็ใส่ศูนย์แล้วเลขตรงกลางใส่ตรงไหนหน้าจุดค่ะ ก็คือเลขสี่นั่นเอง งงบอ อ่าหลายคนน่าจะไม่งงนะครับ เอาเดี๋ยวลองตัวต่อไปเดี๋ยวครูจะตั้งโจทย์ให้เราฝึกทำนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวไหนดี อ่าอ่าตัวนี้อ่าโจทย์หมดแล้วนะเดี๋ยวเราลองทำตัวนี้นะครับเดี๋ยวคนที่ดูพวกนี้จบนะครับลองพอสหรือสต็อปหยุดก่อนนะเดี๋ยวเราลองทำดูมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อทำตามวิธีที่ครูบอกนะครับ ห้าข้อน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเราลองจับเวลาดูนะหนึ่งนาทีเอาเริ่ม อ่าหลายคนถ้าถ้าถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับ ว่าทำถูกเหมือนกับที่เราทำหรือเปล่านะครับ อ่า ศูนย์จุดสาม อ่า สามส่วนสิบตัวนี้ทำไง เหมือนที่ครูเคยบอกนะ ใส่จุดไว้ก่อน มีเลขศูนย์หนึ่งตัวก็หนึ่งขีดใช่ไหม อย่าลืมนะ ทำเสร็จก่อนค่อยมาดูตอนนี้นะครับ หนึ่งตัวก็คือหนึ่งขีด เลขข้างบนคือเลขสาม ก็เริ่มจากข้างหลังนะครับ เอาเลขหมดค่ะครู ใส่ศูนย์ค่ะ จบเรียบร้อย เอาข้อถัดไป อู้ เลขหลายแท้ เท่ากับใส่จุดก่อน ครูเคยบอกใส่จุดก่อน แล้วดูข้างล่างมันมีศูนย์สองตัวก็สองขีด เริ่มจากข้างหลังคราวนี้เอาเลขข้างบนมาใส่ หลังสุดคือเลขศูนย์ ถัดไปอีกคือเลขหนึ่ง ขยับไปอีกคือเลขแปด เนี่ยถูกบอ เอาต่อไปค่ะ ใส่จุด มีศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งขีด เริ่มจากข้างหลังสุดคือเลขเก้า ถัดไปอีกคือเลขสอง ถ้าใครกลัวแบบขีดเส้นใต้แล้วมันไม่สวยแล้วก็ใช้ดินสอในการขีดเนาะ ถ้าดินสอขีดเสร็จเราก็อาจจะลบก็ได้ โอ้ยหนูทำวิธีของหนูค่ะ ก็ว่าไปนะครับ เผื่อกลัวคนอื่นเห็นว่าโอ้ยเขียนสกปรกเขียนรกจังเลย เราก็สามารถลบได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขีดไป เพราะเป็นแนวคิดของเรานะครับ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็คล่องนะครับ อ่ะตัวนี้มีศูนย์สองตัว ก่อนอื่นใส่จุดก่อน ศูนย์สองตัว สองขีด ถัดไปคราวนี้เอาเลขข้างบนมาใส่คือเลขสาม เลขเจ็ด เอาเลขหมดใส่ศูนย์จ้ะ เอาถัดไปค่ะ เหมือนที่ครูเคยบอกนะครับ ตัวนี้ปิดตรงกลางไว้ก่อน จะเหลือแต่สี่ส่วนสิบ เท่ากับใส่จุดไว้ก่อน เอาแค่ตัวนี้นะ ศูนย์ หนึ่งตัว หนึ่งขีด เอาเลขมาใส่คือเลขสี่ เลขข้างหน้าจุด เอาเลขที่อยู่ตรงกลางคือเลขหนึ่งค่ะ เรียบร้อย อ้าวยากบอ ถ้ายากง่ายก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือสับสนงงตรงไหน สามารถถามได้นะครับ โจทย์นี้จะเป็นโจทย์ในหนังสือเรียนของป ห้า นะครับ ที่เราจะเจอ แล้วก็ป หก ก็มีด้วยนะครับ เอาใครงงตรงไหนก็สามารถถามได้ อยากได้ใบงานก็บอกนะครับ หรือใครที่งานเสร็จแล้วก็ส่งได้ที่ไลน์ส่วนตัวของครูเหมือนเดิม โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณที่รับชม